สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องมนตรา ญาณิณนะคะ กับ topic content ที่ว่าเขาคิดถึงเราไหม อัปเดต อี พี ที่ สิบเก้า แล้วนะคะ ก็ประชาสัมพันธ์สำหรับผู้ที่เข้ามาชมใหม่นะคะ พี่จะมีการส่องใจเขาคนนั้นคนที่คุณนึกถึงว่าเขาคิดถึงเราไหมในทุกสัปดาห์ คลิปพี่จะลงไม่วันศุกร์ก็วันเสาร์นะคะ ก็ subscribe กันไว้ เวลามีการอัปโหลดคลิปลงไปจะได้มีการแจ้งเตือนไปถึงคุณ ก็มาส่องใจเขาดูว่าในสัปดาห์นี้เขาคิดถึงเราไหมนะคะ โอเคค่ะ เราก็จะเลือกจากสัญลักษณ์อะไรเอ่ย อ่ะ นี่เหมียวม่วงนะคะ หมีฟ้า หมา ชมพู่ หมูเขียว หรือจะเลือกจากหลังไพ่ก็ได้นะคะ ที่จะเป็นคำตอบ แล้วก็เป็น signature ของพี่ว่า เออ เขาคิดถึงเราหรือไม่คิดถึงเรา ก็ทำมาตั้งแต่ อี พี แรกๆแล้วเนาะ โอเค นี่สำหรับเหมียวม่วง เห็นไหมเอ่ยคิดถึงไม่คิดถึง เขาคนนั้นคิดถึงไหมหมีฟ้า หมาชมพู่ หมูเขียว จะเลือกจากสัญลักษณ์คือสมุดโน้ต หรือจะเป็นเลือกจากหลังไพ่ก็ได้นะคะ ก็เลือกจากสัญลักษณ์ที่ชอบหรือหลังไพ่ที่ใช่ เมื่อนึกถึงเขาคนนั้นว่าเขาคิดถึงเราไหมถามดูแล้วก็เลือกไปนะคะ ก็ต้องขอบคุณน้องๆที่เสียสละเวลาอันมีค่าที่เข้ามาทำ time stamp ให้กับพี่นะคะ ก็ต้องขอบคุณที่มีการเอื้อเฟื้อกันที่เกิดขึ้นมาในช่องนี้ ขอบคุณมากนะคะ ไปฟังผลการทำนายได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงผลการทำนายสำหรับผู้ที่เลือกเหมียวมั่วนะคะ กับ topic content ที่ว่าเขาคิดถึงเราไหม อัปเดต อี พี ที่ สิบเก้า แล้วเด้อ เด้อ เด้อ อ่า ก็สำหรับผู้ที่เข้ามาชมใหม่ ถ้าไม่อยากพลาดในการส่องใจเขา พี่จะทำคลิปอัปโหลดลงช่องว่าเขาคิดถึงเราไหม ไม่วันศุกร์ก็วันเสาร์นะคะ ก็ subscribe กันไว้เนาะ เวลาพี่ทำเสร็จก็จะได้มาเล่นกัน เล่นหนุกๆขำๆกับ topic content นี้ แล้วก็อีกเช่นเคยค่ะ เป็นดวงแบบโดยรวมตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดเยอะคิดมาก แล้วก็ถ้าสัปดาห์นี้ผลการทำนายมาในทิศทางที่ไม่ดีไม่ใช่ไม่ชอบก็ทิ้งมันไป ไม่ต้องคิดเยอะนะคะ ดูสัปดาห์หน้ากันใหม่ อ่ะ มาดูกันเลยค่ะ เขาคนนั้นคนที่เหมียวม่วงนึกถึงเขาคิดถึงเราไหม เป็นคำตอบ Nine of Swords อืม เขาหรือคุณอาจจะอยู่ในลัคนาราศีธาตุลมมิถุนตุลกุมได้นะคะ คิดถึงไหมอะ <laughs> แหม คงไม่คิดถึงอะมั้ง จึงโจรทะยานพุ่งเข้ามาหาซะเยี่ยงนี้นะคะ Nine of Swords เลย เขาคนนี้ของคุณเนี่ย อาจจะเป็นคนที่ใจร้อนก็ได้นะ คิดอะไรปุ๊บ คิดปุ๊บทำปั๊บ คิดไวทำไวใจร้อนรุนแรงนะคะ อยากมีการ take action หรืออาจจะมีอะไรในใจกับคุณแล้วอยากจะ อืม ฉันต้องกลับมา ฉันต้องมาหาคุณ ฉันต้องมาหาคนคนนี้เพื่อจะเคลียร์บางสิ่งบางอย่าง feeling มันเป็นแบบนั้น แต่ถามว่าคิดถึงไหม คิดถึงแน่นอนค่ะ คิดถึงแล้วมาอยากทำอย่างอื่นด้วยนะ ขนาดจะพุ่งโจรทะยานเข้ามาหาเลยนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูที่ไพ่ขยาย รู้แล้วว่าเขาคิดถึงเนาะ เออ คิดถึงแล้วอยากทำอย่างอื่น อยากพุ่งเข้ามาหาเลยเนี่ย แบบไหนยังไงต่อ มาดูที่ไพ่ขยายกันค่ะ Four Wands Strength เขาหรือคุณอาจจะอยู่ในลัคนาราศีสิงห์ได้นะคะ อืม King of Pentacles เขาหรือคุณอาจจะอยู่ในลัคนาราศีธาตุดินพฤษภกันมังกรได้นะคะ Seven of Wands อืม แทบรอไม่ไหว <laughs> สี่ไม้เจ็ดไม้ เออ คนคนนั้นของคุณน่ะแทบจะรอไม่ไหวนะคะ คือสามไม้เนาะ สี่ไม้สามไม้ นางจะรอไม่ไหวแล้วอยากจะพุ่งมาอย่างนี้ตลอดเลย อืม เจ็ด อืม ขอดู Four Wands หน่อยค่ะ อืม หืม King of Cups อืม <laughs> ไม่ใช่ ดูทำพี่ทำเสียง มันอิจฉา คนคนนี้ของคุณน่ะ เขาที่จะพุ่งเข้ามาหาคุณเพราะอะไร เขาอยากจะมา take care ดูแลเอาใจใส่คุณอย่างมาก เป็น King of Cups ว่า อิจฉา อิจฉา เขามีความมั่นคงทางด้านความรู้สึกกับคุณมากนะคะ ถึงแม้ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะแตกต่างทางเชื้อชาติศาสนาภาษาก็เถอะเนาะ เอออาจจะเป็นไปได้ด้วยระยะทางมีเป็นปัญหานะคะ ที่ผ่านมาเขาอาจจะไม่ค่อยแสดงออกในความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ หรือก็เป็นตัวคุณก็ได้ ที่ไม่ค่อยแสดงออกในความสัมพันธ์ แบบไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ย คือคุณนิ่งมาก พี่มองว่าน่าจะเป็นฝ่ายเขาเป็นคนที่ take action ในความสัมพันธ์นี้ตลอดเวลา และคุณก็นิ่งๆ เหมือนเอาอะไรนะ ความสงบสยบความเคลื่อนไหวเงี้ย คุณเป็น strength ไง คุณแบบ เออ ฉันแกร่งอ่ะ เป็นผู้หญิงแกร่งอะไรเงี้ย เป็นผู้ชายที่ แกร่ง ผู้หญิงที่แกร่งอะไรเงี้ย คือ มีถือในความเป็นตัวเองสูงนะคะ ด้วยความที่ตัวคุณอาจจะเป็นคนเดท เดทคือราศีพิจิก ไม่ได้คุณเดทนะ <laughs> ราศีพิจิก ด้วยตัวคุณที่ว่าเนี่ยความลึกลับของคุณไง คุณเงียบ คุณนิ่ง คุณไม่ค่อยแสดงออก พี่มองว่าน่าจะเป็นคุณนะ แต่ไพ่สลับกันได้นะคะ แล้วเขาเป็นคนที่ take action ในความสัมพันธ์นี้ตลอดมา เขาเขาอยากดูแลคุณ เขามีความมั่นคงในความรู้สึกกับคุณมาก King of Cup ก็เป็นไปได้ถึงว่า เอ่อ ตีหน้าไพ่ก็ถึงว่าเขารักคุณนะคะ ถึงแม้ในความสัมพันธ์นี้มันจะมีความแตกต่างก็เถอะเนาะ เออ ไม่มีความแตกต่าง เออ เป็นไปได้ว่ามันเป็นระยะทางด้วยเนาะ ไม่งั้นเขาไม่อยากพุ่งเข้ามาหาคุณหรอก ด้วยตัวความที่คุณเป็นตัวตนของคุณน่ะ ทำให้เขาแบบบางทีเขาสู้เนาะ แล้วก็รอเวลา เพื่อจะได้ว่าเออ มองแล้วว่าระยะทางเป็นปัญหา สี่กับเจ็ดก็คือสาม คือสามไม้เนาะ ระยะทางเป็นปัญหา พี่มองว่าสถานการณ์รอบข้างในตอนนี้มันไม่เอื้ออำนวยสำหรับการที่ว่าเขาจะเดินทางมาหาคุณ หรือจะมาทำอะไรกับคุณ ถึงเขาอยากจะทำมากแค่ไหนนะ เขารอให้สถานการณ์ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ย จบลง จบเสร็จสิ้นลงซะก่อนนะคะ มาใต้สำรับคือหนึ่งไม้ เออ จบเสร็จสิ้นลงมาก่อน แล้วเขาจะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ มาทำอะไรที่มี passion ใหม่ๆกับคุณเนาะ ตอนนี้ดูแลสถานการณ์รอบข้างคือมันต้องรอก่อน มันยังไม่ได้ clearing ขนาดนั้นนะคะ เอ่อ หนึ่งไม้เจ็ดไม้ก็คือแปดไม้ แน่นอนพุ่งมาแน่ค่ะ พุ่งมาแน่ หนึ่งไม้เจ็ดไม้คือหกไม้ ขอจบไอสถานการณ์วุ่นวายตรงนี้ซะก่อนนะคะ นะ วุ่นวายก็คือหนึ่งไม้ หนึ่งไม้สี่ไม้คือห้าไม้ ความสับสนวุ่นวายสถานการณ์ที่ไม่ได้เอื้ออำนวยเนี่ย ให้มาจบลง เขาจะเดินทางมาหาคุณ แล้วก็ มีการ take action ดูแลเอาใจใส่คุณอย่างดีเลย เพราะว่าเขารักคุณนะคะ นอกจากคิดถึงแล้วยังอยากจะทำอย่างอื่นด้วย โอเคค่ะ ก็สรุปให้ทั้งหมดสำหรับผู้ที่เลือก เอ่อ เหมียวม่วงนะคะ กับ topic content ที่ว่าเขาคิดถึงเราไหม อัปเดต อี พี ที่ สิบเก้า แล้ว ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับพี่ก็รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะคะ ก็ไปดูนะ แล้วก็ add ไลน์กันมา สอบถามนัดคิวกันได้นะคะ เป็นดวงแบบโดยรวมตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดเยอะคิดมาก ขอบคุณทุกการไลค์ ขอบคุณทุกการ Subscribe ขอบคุณทุกการเดินทาง ขอบคุณที่เดินร่วมทางกับพี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงผลการทำนายสำหรับผู้ที่เลือกหมีฟ้านะคะ กับ topic content ที่ว่าเขาคนนั้นคิดถึงเราไหม อัปเดต อี พี ที่เท่าไหร่ละ สิบเก้า นะคะ ก็ประชาสัมพันธ์นิดนึงสำหรับผู้ที่เข้ามาชมใหม่ พี่ พี่จะทำคลิปส่องใจเขา เขาคิดถึงเราไหม ในทุกสัปดาห์ที่พี่จะลงไม่ศุกร์ก็เสาร์นะคะ ก็ถ้าใครอยากจะเล่น topic content นี้ก็ Subscribe ไว้นะคะ เวลามีการอัปเดตอัปโหลดคลิปลงไปเนี่ย ก็มาเล่นกันได้เนาะ เป็นดวงแบบโดยรวมตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลย เพราะฉะนั้น <coughs> ไม่ต้องคิดเยอะคิดมากนะคะ อืม มา มาดูกันนะคะว่าเขาคนนั้นผู้ที่มีฟ้านึกถึงเขาคิดถึงเราไหม มีไพ่ Main Energy แล้วก็เป็นคำตอบนะคะ Temperance อืม Temperance เกิดอะไรขึ้น เป็นไปได้ว่าในความสัมพันธ์นี้อาจจะมีการปรับเปลี่ยนปรับสมดุล หรือใครในที่นี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงยกย้ายถิ่นฐาน หรือปรับเปลี่ยนหน้าที่การงานก็ได้นะคะ คิดถึงไหมต้องขยายเนาะ อืม โอเคค่ะ อืม ต้องขยายก่อน ขอไพ่ขยายสำหรับผู้ที่เลือกหมีฟ้าหน่อยนะคะ The Star เขาหรือคุณอาจจะอยู่ในลัคนาราศีกุมนะคะ Ace of Pentacles Knight of Cups อืมเขาหรือคุณอาจจะอยู่ในลัคนาราศีธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกได้ค่ะ Chariot เขาหรือคุณอาจจะอยู่ในลัคนาราศีกรกฎได้นะคะ Queen of Pentacles เขาหรือคุณอาจจะอยู่ในลัคนาราศีธาตุดิน พฤษภกันมังกรได้ค่ะ เขาดู The Star Magician อืม ขอดู The Chariot สิบดาบ อืม สิบดาบ เนาะ เห็นอยู่แล้วนะ ขอดู Queen of Pentacles หกไม้ ใต้สำรับคือ Justice นะคะ คุณหรือเขาอาจจะอยู่ในลัคนาราศีเอ่อ ราศีตุล เออ โอเค โอเค จากหน้าไพ่พี่มองแล้วว่าเขาคิดถึงคุณไหม พี่มองว่าเขาก็คิดถึงคุณอยู่บ้างนะคะ ถึงไม่ได้เยอะมากก็ตามเถอะ แต่ก็คือคิดถึงคุณอยู่บ้าง คิดถึงคุณอยู่บ้าง เพราะว่าตอนนี้เขาอยู่ในสภาวะการพี่มองแล้วว่าตัวเขาเองอาจจะมีการโยกย้ายถิ่นฐานในเรื่องหน้าที่การงาน เปลี่ยนแปลงหน้าที่การงาน มีการเดินทางไกลนะคะ เป็นไปได้นะคะ ในความสัมพันธ์คุณกับเขาตอนนี้ก็คือเป็น เป็นไปได้ว่าระยะทางเป็นปัญหา อาจจะด้วยแตกต่างด้วยเชื้อชาติศาสนาภาษาทัศนคติตรงนี้ก็ได้ หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะทำหน้าทำงานในหน้าที่ของนักรบ เอ่อ ตำรวจทหารนะคะ หรือไม่ก็ทำงานที่ต้องเดินทางอยู่ตลอดเวลาประมาณนี้เนาะ ตอนนี้เหมือนว่าเขาพี่ว่าเขากำลังอยู่ในสภาวะการของการเปลี่ยนแปลงยกย้ายหน้าที่การงานเป็นไปในทิศทางที่ทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นนะคะ มันเหนื่อยนะ ตอนนี้พี่มองว่าเขาเหนื่อยยากลำบากในการเปลี่ยนแปลงยกย้าย เขากำลัง manage จัดการความฝันที่เขาต้องการที่เรื่องทำงานให้เป็นไปในทิศทางที่เขาแบบเขาต้องการความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ตอนนี้ทำให้เขารู้สึกว่า เอ่อ ไม่มีเวลามานึกถึงคุณสักเท่าไหร่ แต่ถามว่าคิดถึงคุณไหม ก็คิดถึงนะคะ เพราะมี เอ่อ Queen of Pentacles อยู่ ยังไงเขาก็ถือคุณไว้อยู่ในมืออยู่เสมอ ยังนึกถึง นึกถึงคุณอยู่ตลอด ในช่วงเวลาที่แบบ เออ เขาเหนื่อยยากลำบากเนี่ย เขาจะนึกถึงคุณ ตัวคุณอาจเป็นยาใจให้กับเขาใน The Star นะคะ เอ่อ เป็นยาใจให้กับเขา อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเขาเพื่อจะก้าวไปในทิศทางของหน้าที่การงานให้มันเติบโตมากกว่านี้ เพราะอะไร เพราะเขาจะได้ทำตรงนี้เพื่อจะดูแลคุณได้ไงคะ เอ่อ แต่ถามว่าตอนนี้เขาคิดถึงคุณไหม พี่มองเลยว่า คือก็มีบ้าง แต่ไม่ได้ตลอดเวลา แต่ก็ยังถือคุณไว้อยู่ในใจ อยู่ในมืออยู่ตลอด เพราะเขารู้สึกว่าคุณก็มั่นคงกับเขา เขาก็มั่นคงกับคุณ มันทำให้เขาค่อนข้างที่จะมั่นใจ ว่าถ้าเกิดเขาเอาเวลาไปคิดถึงเรื่องงาน หรือเรื่องที่เขาต้องเปลี่ยนแปลงยกย้ายเนี่ย เอ่อ คุณก็ยังอยู่ตรงนี้ ยังอยู่รอเขาอยู่ ยังอยู่เป็นคนที่ทำให้เขานึกถึงอยู่ อยู่เสมอนะคะ โอเค ก็สรุปให้เรียบร้อยว่าเขาคิดถึงหรือไม่คิดถึงนะคะ ก็เป็นดวงแบบโดยรวมตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดเยอะ คิดมาก ใครสนใจอยากดูดวงส่วนตัวกับพี่ก็รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะคะ ก็ไปดูได้ว่าแบบไหนยังไง แอดไลน์มาคุยรายละเอียดจองคิวกันได้ ราคาก็อยู่ใต้คลิปหมดเลยค่ะ ขอบคุณทุกการไลค์ ขอบคุณทุกการ Subscribe ขอบคุณทุกการเดินทาง ขอบคุณที่เดินร่วมทางกับพี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงผลการทำนายสำหรับผู้ที่เลือก หมาชมพูนะคะ กับ topic content ที่ว่าเขาคิดถึงเราไหม อัปเดต อี พี ที่ สิบเก้า แล้วนะคะ ก็ประชาสัมพันธ์นิดนึงสำหรับผู้ที่เข้ามา ชมใหม่ พี่จะมีการอัปโหลดคลิปเขา ลง เออ เขาไม่ได้เขา เรา เออ ดึกแล้วเริ่มเบลอ โอเค จะมีการอัปโหลดคลิป เอ่อ ว่าเขาคิดถึงเราไหม สองใจเขานะคะ ลงในทุกสัปดาห์ไม่วันศุกร์ก็วันเสาร์เนาะ แล้วก็ถ้าเกิดใครไม่อยากพลาดก็ subscribe ไว้จะได้มีการส่องใจเขาคนนั้นว่าในสัปดาห์นี้เขาคิดถึงเราไหมนะคะ ก็เป็นดวงแบบโดยรวมตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยและอีกอย่างก็ถ้าในสัปดาห์นี้ผลการทำนายออกมาในทิศทางไม่ดีไม่ใช่ก็ ต้องเก็บไว้ใส่ใจไว้มาดูใหม่ในสัปดาห์ต่อไปนะคะ โอเคค่ะ นี่คือผลการทำนายนะคะ สำหรับผู้ที่เลือกหมาชมพูเขาคนนั้นเขาคิดถึงเราไหมคะ อืม เจ็ดถ้วย Seven of Cups อะไรคือ Seven of Cups ความปรารถนา ความมโน ความเพ้อฝัน หรือคิดถึงมากมายจนจับไม่ถูกว่าคิดถึงอะไร นะคะ แต่ก็เป็นไพ่ถ้วยเป็นไพ่แห่งความรู้สึกเนาะ อืม เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะ ว่าเขาคนนั้น คิดถึงเราไหมนะคะ The Emperor เขาหรือคุณอาจจะอยู่ในลัคนาราศีเมษได้นะคะ King of Cups เขาหรือคุณอาจจะอยู่ในลัคนาราศี ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกได้ค่ะ Ace of Cups อืม คิดถึงเราไหม เป็นคนที่นิ่งมากแล้วพี่มองเลยเนาะ พี่รู้สึกเลยว่าคนคนนั้นของของ ของคุณ อาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ ไพ่สลับกันเอานะคะ เป็นคนที่นิ่งไม่แสดงออกทางด้านความรู้สึก อะไรเลย นิ่ง ดื้อรั้น คนคนนั้นของคุณอาจจะอยู่ใน ตำแหน่งหน้าที่การงาน เป็น ซี อี โอ หัวหน้า หัวหน้างาน ระดับประธาน หรือเจ้าของกิจการได้ แล้วหรือ เป็นคนที่ต่างชาติต่างศาสนาของคุณได้กับคุณได้นะคะ อืม แต่นิ่งค่ะ มีความนิ่งในนี้เนาะ อืม Ten of Cups เจ็ดแปดคือหนึ่ง เจ็ดสิบคือสาม Nine of Wands ขอดูเอ่อ แปดถ้วยหน่อย Strength เป็นความสัมพันธ์ที่แตกต่างทางเชื้อชาติศาสนาภาษาจริงๆเนาะ เอ่อ ในความสัมพันธ์นี้มันมีการ คุณมองว่าตัวเขาหรือคุณก็ได้นะคะ มีการมองว่าทางแตกต่างกันมากเนาะ ความสัมพันธ์นี้ไม่น่าที่จะเป็นไปได้ อืม ก็เลยมีการเดิน คือเจ็ดถ้วย มีความแตกต่างกันมาก ไม่น่าที่จะเป็นไปได้ในความสัมพันธ์นี้ มันก็เลยทำให้ความรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้ ที่จะเป็นไปตามสิบถ้วย อยากจะเป็นสิบถ้วย คือความอบอุ่น การเป็นครอบครัว กับคนคนนี้นะคะ อืม มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณหมดหวัง แต่ เป็นเขาก็ได้นะคะ หน้าไพ่สลับกันเป็นเขาก็ได้นะคะ อืม แต่มันมีการเงียบกันเกิดขึ้น เงียบนะคะ มีการเงียบกันเกิดขึ้น ในความสัมพันธ์ มองไปได้ว่าอาจจะมีการเลิกลากันแบบแบบฉับพลัน แล้วตอนนี้มีการ แอบแอบมองกันอยู่นะคะ ประมาณนี้เนาะ พี่ว่าการเลิกลาของคุณมาจากการที่คุณทัศนคติ ที่มันไม่ตรงกัน แต่ถามว่า เขาอยากมีความเป็นครอบครัวกับคุณไหม อืม จริงๆแล้วในใจเขามีความอยากสร้างครอบครัวกับคุณเนาะ The Emperor King of Cups Ten of Cups แล้วก็เก้าไม้ แต่ในความที่มันแตกต่างตรงนี้แหละ เป็นเป็นไปได้ยากในความสัมพันธ์ มันทำให้ความสัมพันธ์นี้มีการเงียบหรือมีการเลิกลากันไปนะคะ มีการจบความสัมพันธ์กันไปนะ เอ่อ ก็เพราะฉะนั้นก็ถามเลยว่าเจ็ดถ้วยเนี่ยเขาคิดถึงคุณไหม ต้องบอกเลยนะคะว่าเขาคิดถึงคุณเนาะ อืม เขาคิดถึงคุณอยู่ แต่ด้วยอุปสรรคปัญหาในความสัมพันธ์ เขาไม่สามารถทำอะไรไปมากกว่านั้น คิดถึงได้แค่คิดถึง อยากจะมาดูแล take care เอาใจใส่ King of Cups จะทำได้ไหม ทำไม่ได้ เพราะว่าเขามองแล้วว่าความสัมพันธ์นี้เป็นไปไม่ได้นะคะ เออ มันมีความรักแอบอยู่ข้างในเนาะ แปดกับสิบก็คือสองเนาะ มันมีความรัก แอบอยู่ข้างในในความสัมพันธ์ตรงนี้อยู่ แต่ในความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปไม่ได้ ไกลเกินเอื้อมคือเจ็ดถ้วยที่เขารู้สึก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำได้ มีความผูกพันมามาในระยะหนึ่งแล้วเนาะ เจ็ดกับหนึ่งคือหก เจ็ดกับหนึ่งคือแปด เออ ก็แปดก็เหมือนตัวนี้เหมือนกัน อืม ก็ต้องยอมตัดใจ ว่าความสัมพันธ์เป็นไปไม่ได้ แต่ก็ยังคิดถึงอยู่ มีการแอบคิดเล็กๆนะคะว่า อืม วันที่ จะมีความสุขด้วยกัน การเป็นครอบครัว การเป็นคนในครอบครัว การใกล้ชิดกัน วันนั้นจะมีจริงไหม มันมีการคิดนะ ตรงนี้อยู่ แต่ทำอะไรได้ไหม ก็คือทำอะไรไม่ได้ ก็คือแปดถ้วย มันจบลงไปแล้ว นะคะ ก็ต้องสรุปให้ได้ว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่ ยังเดินหน้าต่อไม่ได้ แล้วก็ยังมีการ เออ ยังนึกถึงว่ามันน่าจะ อนาคตข้างหน้ามันน่าจะเป็นไปได้ดีกว่านี้ แต่ต้องบอกว่าเขาจะแสดงออกอะไรกับคุณไหม ไม่มีค่ะ เขานิ่งมากนะ เขาเงียบ เขานิ่งมาก เขาอยู่ในพื้นที่ของเขานะคะ โอเคค่ะ เป็นดวงแบบโดยรวมตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดเยอะคิดมาก ถ้าใครสนใจอยากดูดวงส่วนตัวกับพี่ก็ดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะ อืม ว่าแบบไหนยังไงก็แอดไลน์มาคุยมาจองคิวกันได้ค่ะ ก็ขอบคุณทุกการไลค์ ขอบคุณทุกการ Subscribe ขอบคุณทุกการเดินทาง ขอบคุณที่เดินร่วมทางกับพี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงผลการทำนายสำหรับผู้ที่เลือกหมูเขียวนะคะ กับ topic content ที่ว่า เขาคิดถึงเราไหม อี พี ที่ สิบเก้า แล้วนะคะ ก็ประชาสัมพันธ์นิดนึงสำหรับผู้ที่เข้ามาชมใหม่พี่จะมีการอัปโหลดทำคลิป ลงช่องเขาคิดถึงเราไหมในทุกสัปดาห์คลิปจะลงไม่วันศุกร์ก็วันเสาร์นะคะ ก็ถ้าไม่อยากพลาดก็ Subscribe ไว้นะคะ อืม จะได้มาส่องใจเขาดู อีกเช่นเคยเป็นดวงแบบโดยรวมตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลย ถ้าในสัปดาห์นี้ผลการทำนายออกมาในทิศทางที่ไม่ดีไม่ใช่ก็ทิ้งมันไป แล้วมาดูกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปนะคะ ไพ่ที่คว่ำอยู่นั่นคือไพ่ Main Energy และเป็นคำตอบว่าเขาคิดถึงเราไหมเนาะ ขอดูหน่อยค่ะ เขาคนนั้นคนที่เรานึกถึง คุณอะไร <laughs> คุณคิดถึงผู้ที่เลือกหมูเขียว นึกถึงเขาคิดถึงเราไหมคะ สามดาบว่ะ เอ่อ สามดาบไม่ใช่ไม่คิดถึงนะคะ เพราะดาบปักใจนี่คือคิดถึงนะ เพราะคิดถึงถึงได้เจ็บปวดไง ถูกไหม พี่มองแล้วว่าในความสัมพันธ์ตรงนี้ คุณกับเขาน่าจะมีปัญหากันนะคะ ในความสัมพันธ์ นอกจากเขาจะคิดถึงคุณแล้ว เขายังเจ็บที่ใจ ทุกครั้งที่เวลานึกถึงคุณด้วยนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะ กับไพ่ขยายยังไงแบบไหนอะไรนะคะ ขอดูหน่อยค่ะ ขอส่องสำหรับผู้ที่หมูเขียวนึกถึงว่าเขาคนนั้นคิดถึงเราไหมแบบไหนยังไงนะคะ Seven of Pentacles Six of Swords Five of Wands Wheel of Fortune The Devil คุณหรือเขาอาจจะอยู่ในลัคนาราศีมังกรได้นะคะ ขอดู Seven of Pentacles Strength อืมใต้สำรับคือ Queen of Cups นะคะ คุณหรือเขาอาจจะอยู่ในลัคนาราศีสิงห์ หรือลัคนาราศีธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกได้นะ อืม จากหน้าไพ่พี่มองแล้วว่าในความสัมพันธ์นี้ อาจจะมีการเลิกลากันไปนะคะ แต่ถามว่าเขาเลิกได้ไหมคือ เขายังเลิกไม่ได้นะคะ ความสัมพันธ์คุณเนี่ย คุณกับเขาเนี่ยมีความแตกต่างในเชื้อชาติศาสนาภาษา ทัศนคตินั่นคือ strength นะ แต่ความ energy ในความเป็นคู่ เอ่อ มันมีอยู่ คุณเคยเป็นคู่กัน เคยมี commitment กัน อาจจะมาในระยะหนึ่งแล้ว แต่ด้วยความว่าพี่ว่า พี่ว่าคุณกับเขาอาจจะทะเลาะกันนะคะ เพราะมันมีห้าไม้ มีการทะเลาะเบาะแว้งกันหรือสถานการณ์จากสิ่งรอบข้างมันไม่เอื้ออำนวย มีคนมายุ่งวุ่นวายในความสัมพันธ์ของคุณมากเกินไป ไม่ทำให้ความสัมพันธ์นี้ไม่สามารถไปต่อได้นะคะ ตัวเขาเองเขาคิดถึงคุณไหม แน่นอนค่ะ คิดถึงมาก สามดาบปักใจเลยเนาะ แล้วใต้สำรับคือ Queen of Cups อยู่ในอารมณ์ของอารมณ์ของ Sensitive อ่อนไหวสุดๆ เจ็บปวดสุดๆ ต้องบอกเลยนะคะ ว่าคนคนนี้กำลังเจ็บปวดอย่างสุดๆ ถามว่าเขาอยากจะ move on move on จากคุณไหม เอ่อเขาก็อยาก move on จากปัญหาตรงนี้นะ move on จากสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะ แต่ถามว่าเขาไปได้ไหม พี่มองแล้วว่าเขายังไปไม่ได้ มันมีห้าไม้อยู่ เอ่อ ตัวเขาเองอาจจะขัดแย้งในใจเองก็ได้ว่าเขาก็ยังไปไม่ได้ เขายังขัดแย้งจะเอายังไง จะ move ดีไหม หรือจะอยู่ต่อ สามดาบ หกดาบคือเก้าดาบ ก็คือความเจ็บปวดทรมานนอนไม่หลับถึงขั้นหลอกหลอนเลยนะคะ ในความที่คิดถึงคุณ เขาไม่อยากจะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ไป ต้องบอกเลยว่าเขาไม่อยากจะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ไป แต่ แต่ถ้าในระยะเวลาเขาก็คาดหวังว่ามันน่าจะดีขึ้นไปกว่านี้ แต่ทำได้ไหม คือมัน Wheel of Fortune the Devil Queen of Cups ไม่ได้ พี่ต้องบอกว่าตลอดเวลาเขาคิดถึงคุณไหม คือต้องบอกว่าตลอดเวลา ตลอดเวลา Wheel of Fortune the Devil มันฝังเป็นความเจ็บปวดและทุกข์ทรมาน แล้วมันฝังเข้าไปในจิตใจของเขา ในความคิดถึงคุณ เขาอยากออกจากปัญหานี้ค่ะ เขาอยากออกจากความรู้สึกนี้ แต่เขาทำไม่ได้ ต้องบอกเลยนะคะว่าเขา เขาทำไม่ได้เนาะ เขาคิดถึงคุณมาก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  แต่ในหน้าไพ่ไม่ได้บอกว่าสถานการณ์อะไรที่มันมีมากมาย แต่พี่ก็อ่านได้คร่าวๆว่ามันน่าจะมีจากคุณอาจจะทะเลาะกัน หรือสถานการณ์รอบข้างไม่เอื้ออำนวยในความสัมพันธ์นี้นะคะ มันทำให้ว่าเพราะคุณแตกต่างในเชื้อชาติศาสนาภาษาระยะทางในความสัมพันธ์อายุด้วยฐานะด้วยนะ ในตรงนี้มันทำให้มันมันยุ่งยากในความสัมพันธ์ไม่สามารถจะเติบโตไปได้ อืม ถามว่าเลิกกันไหม เออพี่ก็มองว่ายังขอดู Six of Swords หน่อยสิ มันติดใจ Six of Swords High Priestess High Priestess ยังไม่ได้เลิกนะคะ เขายังไม่คิดว่าเขาเลิกกับคุณเนาะ <laughs> เพียงแต่ว่าเขาอยากจะออกจากอุปสรรคปัญหา หรือตอนนี้ที่เขาเจ็บปวดและทรมานอยู่เนี่ย อยากจะออกมันไปแค่นั้นเอง เขายังไม่คิดว่าเขาจะเลิกกับคุณนะคะ สรุปให้ว่าเขาคิดถึงคุณมากมาย คิดถึงอยู่ตลอดเวลา ในความคิดถึงนั้น เจ็บปวดและทรมานถึงขั้นนอนไม่หลับเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็สรุปให้ทั้งหมดแล้วเนาะ สำหรับผู้ที่เลือกหมูเขียว เป็นดวงแบบโดยรวมตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดเยอะคิดมากนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับพี่ก็แอดไลน์มาแล้วก็ดูรายละเอียดใต้คลิปได้ค่ะ มีรายละเอียดราคา ทั้งหมดแอดไลน์มาก็มาคุยกันได้นะคะ นัดคิวกันได้ ขอบคุณทุกการไลค์ขอบคุณทุกการ Subscribe ขอบคุณทุกการเดินทาง ขอบคุณที่เดินร่วมทางกับพี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ